เหนียวเหนียวเหนียวช่วยด้วยเหนียว
มา มาเดี๋ยวรู้เลย
1หมดเวลา
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับจันทร์อังคารพุธครับผม
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะผมเย
แล้วก็ ชาวโลกทุก้คนนี่
วู
นะวัน
้
นี้เรา
ครับผม
มาเจอกันอีกแล้วในช่องPPตัวป่วนนะครับ
ป่วนพีพีนะ
กำลังเป็นกระแสอย่างมากในโลกทวิตเตอร์
ใช่ครับ ทวุตตี้
เฮ้ยทวิตเตอร์
นั่นไงคล้ายกันครับผม
การแข่งขันที่เกี่ยวกับอันดับโลก
อันดับโลกเลย
ตอนนี้กำลังชิงแชมป์กันอยู่
เราอยู่ที่หนึ่งประเทศไทยของจริง
ใช่ของจริงครับเพราะว่างงานกันเยอะช่วงนี้
ใช่ครับ
<laughs> ไม่มีอะไรทำ
มีแต่อัศวินรัตติกาล
ก็คือเกม
ป๊อกป๊อกแคท
มั่วแล้ว
ป๊อกป๊อกป๊อกแคทไง
ใช่ใช่ POPCAT นะครับคือแบบกดกันแบบตัวเลขพุ่งกระฉูดอะตอนนี้ประเทศไทยเราก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับ
แคท ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกดกันไปเพื่ออะไรนะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะมาทำการแข่งขันกันกับอาร์มกันกด
ครับผม
POPCAT นะครับ
สบาย
ถ้าใครแพ้ต้องโดนทำโทษนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมกับอาร์มอะ
กี่นาทีอ่ะ
1 นาที
อ๋อ
แค่1 นาทีพอใครจะกดได้มากกว่ากัน
ครับผม
แล้วใครจะช่วยประเทศไทยได้มากที่สุดเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีมาบอกชื่อด้วยว่าน้อง
รอเลย ครับผม
POPCAT อะความจริงแล้วน้อง POPCAT จะชื่ออะไร เกิดที่ประเทศอะไรแล้วทำไมถึงดังได้ไงไปเล่นเกมก่อนเลย นี่ครับคือคะแนนของผมนะทุกคนผมเล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพื่อช่วยประเทศไทยของเรานะครับ
ได้แค่นั้นนะจอ
<laughs> ไหนของเอง
นี่ของผมอ่ะ ก็นั่นแหละตามนั้นนะครับ ผมไม่อยากเอาจริงนะผมไปเอาจริงที่หลัง
เริ่ม
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
อ้าวเดี๋ยว
อะไร
ผมกดไม่ได้
กดได้ถ้ากด
เอาน่ะกดออกเลย
อะไรไม่สนไม่สน มาดิมาดิอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมยอมนี่กระเด้งรับมือด้วยโอ้โหเขาเจ๋งอ่ะมีหมอนอ่ะเขาเจ๋งอ่ะใครไม่ใจหมอนนะเซอร์ครับ
นี่คือมันจะทำให้เรากดว่องไวมากทุกคน คิดจะชนะพ่อเหรอไม่มีทางหรอกไอ้หนูพ่อเลย
หน้าจอไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้
ครบยังครับ1 นาที
PopCat
เหลือกี่นาทีครับ
PopCat PopCat กูไปไหนแล้ว แมวหน้าแมวหายไปแล้วตอนนี้
เหลือกี่วิ
หน้าแมวหายไปแล้ว
8
เฮ้ย
7
เฮ้ย
6
เฮ้ย
5 4 3
เฮ้ย เฮ้ย
2 1หมดเวลา
โอเค
โอ้
เดี๋ยวรัวเลยคือตอนนี้เครื่องมันรัวอยู่ทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวมาดับสติที่อาร์มทำกับผมมาว่ากดไปได้เท่าไหร่อาร์มได้ 1,283 นะครับก็ของผมทำไม่ได้นะครับ
283
2,133
ถ้าผมไม่กดโดนตรงกลางออก
เฮ้ยเกี่ยว เก่งไม่โดนทำไม
อะไรตอนแรกบอกแป้ง
แป้งอันที่สอง
อะไรบอกว่าแป้งอันแรกอย่า
ได้อ่ะ เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยไม่ได้ไม่ได้สองฝั่งเลย
ถ่ายให้ด้วยนี่เนี่ยถ่ายให้ด้วย
ใช่เราแพ้เราก็ต้องยอมรับ
ต่อไปนิ้วเดียวใช่ไหม
นิ้วเดียว1 นาทีเหมือนกัน
ครับผม
รู้เลยรู้เลย เหนียวเหนียวเหนียวช่วยด้วยเหนียว
ที่โกงมันนะสองนิ้วนะ ตัวไปเหมียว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 
6 5
เหมียวเหมียวกูด้วยเหมียวด้วย
เตรียม หยุด
เราจะมารู้ผลคะแนนกันว่าใครได้เท่าไหร่นะครับผมได้ 428 ครั้งผมได้378เองนะครับโอ้โห
ใช่ ผมได้428นะผม
แต่ความจริงอ่ะอามันต้องโดนอันนี้ตั้งแต่แรกแล้วด้วยเฮ้ย เอาแค่นิ้วพอนิ้วปลายพอโหมันเทกันหมดนั่นก็ตายเลย
นี่
โอ้ยโอ้โห
ยัง
อ๋อยังอ่ะ
เพิ่งลงไป เนี่ย
เจ็บผมบอกเลย ไม่มีอะไรจะต้านทานผมได้
เนี่ย
เจ็บผมบอกเลยไม่มีอะไรจะต้านทานผมได้แต่พื้นตากันละห้ามใช้มือห้ามใช้นิ้วใช้ได้
ครับ ใช้ ร่างกายบนใบหน้า
จะเอาส่วนไหนปากเดี๋ยวพ่อเอาตา
แพ้ร้องไห้เลยดูดิ
แล้วกัน ปากกับตาใครมันจะเก่งกว่า
ครับ
เริ่ม
มา เดี๋ยวรู้เลยลูกตานี่ โอ้ยเห็นแมวอ้าปากชัดๆเลยอ่ะโอ้ยเหมียวเหมียวจัดเหมียวจัดเหมียวเหมียวจัดไปเหมียวจัดไปเหมียว เหมียวจัดไปเหมียวเหมียวเหมียว
3 2 1หมดเวลา
โอ้ยกดหมดเลยอ่ะ โอ้ดูดิดู ผมเหมือนมีอะไรอยู่ในปากว่ะ ฟันหลุดดูดิ หายไปเลยสองซี่ โอ้โห POPCAT ทำให้คนเป็นอย่างนี้ได้นะครับพอเงยขึ้นมาดิเดี๋ยวเขาจะได้รู้
โอ้เจ็บหน้าหมดเลยอาม กูเฮ้ยลูกตากูเป็นไรไม่รู้เนี่ย หรือพ่อเหมือนจะเจ็บตาว่ะเดี๋ยวเราขอไป รักษาตัวก่อนได้ไหมตาพ่อเป็นไรไม่รู้ว่ะมัวมัวหมดเลยเนี่ย สงสัยจะต้องรีบปิดคลิปก่อนไปรักษาตัวก่อนนะ วันนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็แข่งกันจบไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่เจ็บตาด้วย
ใช่แล้วผมก็รู้สึกว่าปากผมเริ่มแปลกๆนะไม่รู้
พูดถึงเรื่อง POPCAT กันหน่อยเป็นชาวอเมริกันนะครับคนหนึ่งที่เลี้ยงแมวตัวนี้ไว้แล้วก็พอดีวันนั้นอ่ะแมวตัวเนี้ยเขาได้เจ้าของเขาได้ถ่ายไว้พอดีน้องอ่ะเขาไปนั่งตรงหน้าต่างแล้วมันมีแมลงผีเสื้ออะไรตัวหนึ่งนี่แหละมันก็บินมาน้องเขาอ่ะจะเอาปากงับไงอัพอัพเงี้ยเจ้าของเขาก็เลยถ่ายเก็บไว้ดูเล่นเฉยๆแล้วก็เขาเอาไปลงในเขาเรียกเพจอะไรเว็บ
ครับ
Reddit เว็บของต่างประเทศอ่ะมันคล้ายๆเว็บพันทิปมาแหละ
อ๋อ
คล้ายๆเว็บพันทิปบ้านเราอ่ะเขาเอาไปลงเล่นๆภาพวีโอน้องถูกเอาไปตัดต่อใส่ปากใหม่ที่มันปั๊บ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 อย่างเงี้ยเหมือนอบว่า <laughs> เจ้านะปั๊บปั๊บปั๊บ แต่ชื่อของน้องเขาก็คือน้องโอ๊กมิวแมวตัวนี้ชื่อว่าน้องโอ๊กมิวนะครับ
ครับ
ไม่รู้หรือไงก็ไปลอง search หาดูได้ว่าน้องว่าชื่อโอ๊กมิวเป็นแมวของชาวอเมริกันนะครับ
ครับผม
ไงก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของเรานะครับ POPCAT นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยแล้วมาดูคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อ
ครับ เพื่อเราจะได้มีเงินไปรักษาป่ากระตา
<laughs> ก็ไงก็สปอนเซอร์คนไหนที่สงสารพวกเราก็สนับสนุนเราได้ครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวไงคลิปนี้วันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้เนาะ
ครับไม่ว่าเสือจะเร็วที่ไหนก็แพ้ชีต้าเพราะชีต้าไวกว่าไว้เจอกัน
ใช่ครับ